ในการตกปลาครั้งนี้เด็กๆสนุกสนานกับการตกปลาได้ไม่เท่าไหร่ก็เกิดการถกเถียงเสียงดังกันขึ้นมาซะแล้วครับเมื่อเปเล่เข้ามายืนตกเบ็ดในที่ของมดครับ
อะไรอ่ะ
อุ้ยหน่อยดิ
ไม่ไหว
อย่ามาที่เขาดิ
อยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอย่าแย่งที่เขาดิ
มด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  มดครับไปตรงนู้นก็ได้มด
ไม่ไหวดิ รถนะ
ถึงมดจะบอกว่าเป็นที่ของมดแต่เปเล่ก็ยังยืนตกปลาเฉยอยู่ครับ
เอาก็ที่เขาอะ แล้วแกมาแย่งที่เขาทำไมอะ
ทำไมอย่าตัดสินอ่ะ
ทำไมอะ
ทำไมอ่ะ
จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้มดน้อยใจไม่ยอมไปตกปลาอีกเลยผมจึงเข้าไปพูดคุยเพื่อให้น้องมดสบายใจขึ้นครับ
มานั่งคนเดียวไม่ไปตกปลาแล้วล่ะครับ เปเล่มาแย่งที่ใช่ไหม
เจ็บ
ช่วงนั้นเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
จับดิ อันนี้หนูตก
มันเวลามันเจอศัตรูมันจะ
ยามันมาพันกับเบ็ดหนูก็เหยื่อมันก็ร่วงหนูก็ให้พี่ใส่เบ็ดให้ใหม่
แล้วปรากฏว่า
นี่เวลาจับเขาก็มาแย่งที่
จับได้
นี่เราโกรธเพื่อนไหม เพื่อนมาแย่งที่เราเราโกรธไหม โกรธเนาะน้อยใจด้วยดูหน้าดิ อ่ะเปเล่มานี่
งานเข้าแล้ว
เปเล่รู้ไหมว่าการที่เปเล่เนี่ย มา จับจอง ที่ตกปลาของน้องมดเรารู้ไหมว่าเป็นที่ของน้องมด
ไม่รู้อะ
ไม่รู้
เขารู้ว่าเขานั่งใกล้ๆหนู
ไม่รู้สักอย่างไม่รู้สักอย่างอ่ะ
เขานั่งอยู่ข้าง แกนั่งอยู่ข้างหลังเขาอะ
ก็ไม่รู้สักอย่างก็ไม่รู้สักอย่างอ่ะ
อย่ามามั่ว
ก็ไม่รู้สักอย่างอย่ามาลงก็อย่ามามั่วอย่ามาเก่งอย่าไม่กลัว
ความจริงพี่เลี้ยงเนี่ยเปลี่ยนคำถามนิดเดียวเนี่ยจะปิดโอกาสการโกหกของเด็กเลยนะคือแทนที่เราจะถามว่าเปเล่รู้ไหมว่าเป็นที่ของใครเนี่ยธรรมชาติของเด็กเนี่ยจะปกป้องไว้ก่อนเขาก็จะตอบว่าไม่รู้แต่ถ้าสมมุติว่าพี่เลี้ยงเปลี่ยนคำถามใหม่นิดเดียวเองนะเปเล่ครับเปเล่รู้อยู่แล้วว่าเป็นที่ของมดไม่ใช่เหรอแต่ทำไมเปเล่ยังไปตกเบ็ดหมายถึงตกปลาที่ตรงนั้นเปเล่ต้องเอาเหตุผลมาอธิบายทันทีเลยแทนที่จะเปเล่จะแก้ตัวว่าไม่รู้ อันนั้นก็คือเป็นเพียงแค่เทคนิคในการเปลี่ยนคำถามจริงๆแล้วก็คือคำถามเดียวกันนั่นแหละครับ
ทีนี้ พอเพื่อนมาบอกว่าเป็นที่ของเขาล่ะแล้วทำไมเปเล่ไม่ยอมให้ของเพื่อนนะไม่ให้คืนกับเพื่อนไปแล้วครับ
ปลาสดอยู่ครับ
อ๋อคือเรากลัวว่าเดี๋ยวปลามันจะตกใจถ้าเราหนีไปกลางคันใช่ไหม
ครับ
เปเล่ถ้าสมมติเราดูแล้วว่า ปลามันไม่อยู่แล้วแล้วมดเขาขอที่คืน เราจะยอมให้เพื่อนไหม
ใช่ครับ
อ๋อเราจะยอมให้อยู่นะ แต่ทีนี้เปเล่รู้ไหมว่าถ้ามีที่ของคนอื่นอยู่แล้วแล้วเราเข้าไป แทรกแซงเนาะ อันเนี้ยถือว่าเป็นการแย่งสิทธิ์ของคนอื่นไหมครับใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่เนาะ นี่เราควรทำยังไงอ่ะ
ขอโทษครับ
มันเกิดความเข้าใจผิดกันนะมดทีนี้มดครับ บางทีเนี่ย เพื่อน อาจจะไม่ได้ตั้งใจนะและอาจจะมีเหตุจำเป็น แต่เราไม่ได้คุยกันเราก็เลย อาจจะเข้าใจกันผิด นะครับมด ทีนี้ถ้าเราจะมองถึงเรื่องของการแบ่งปันละครับมด มันก็เหมือนกับการที่เรามีสิ่งของหรือว่ามีอะไรบางอย่างแล้วเราแบ่งให้คนอื่นนี่แหละครับ การแบ่งพื้นที่ตรงนี้แบ่งพื้นที่ตกปลาก็ไม่ต่างกันเลย แทนที่เราจะโกรธเพื่อน เราก็อ่ะไม่เป็นไรเราก็ แบ่งพื้นที่ให้เพื่อนได้ตกปลาตรงนี้บ้างเราอาจจะรู้สึกว่าตรงนี้มันดีสำหรับเรา เราก็แบ่งให้เพื่อนบ้างก็ถือว่าเป็นเรื่องของการแบ่งปัน นะครับมด เปเล่คราวหลังเนี่ยเราก็ต้องถามเพื่อนก่อนหรือเปล่าครับว่าตรงนี้เป็นของใครหรือเปล่าใช่ไหมเปเล่ ถ้าของเพื่อนเราจะได้ไม่เข้ามาตั้งแต่แรกใช่ไหม แล้วเรายอมยกที่ตรงนั้น คืนให้มดไหม ยอมแล้วนะและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนเนี้ย เพื่อนดูท่าทางจะ งอนแล้ว <laughs> ขอโทษเพื่อนหน่อยดีกว่าไหมว่าเราไม่ได้ตั้งใจคราวหน้าเราจะไม่ทำอีกแล้ว
เราขอโทษนะ เราไม่ได้ตั้งใจ คราวหน้าเราจะไม่ทำอีกแล้ว ขอโทษจริงๆนะ
อ่ะเพื่อนขอโทษแล้วแล้วเพื่อนก็ สัญญาแล้วว่า เพื่อนจะไม่ทำอย่างนี้อีกนะครับ ให้อภัยได้ไหมครับ ให้อภัยได้ไหม นี่แหละ พอเพื่อนขอโทษเราให้อภัย ถือว่า เป็นการให้อีกอย่างหนึ่งนะครับ งั้นดีกันดีกว่า ดีมาก หายโกรธแล้วนะ
ตกปลากันเถอะ
ไปตกปลากันดีกว่าไป
ไปเดี๋ยวเราไปนะ
ไป ไป
รถไปตกปลากัน
หลังจากทำความเข้าใจและให้อภัยซึ่งกันและกันคราวนี้ความเป็นเพื่อนก็กลับมาเหมือนเดิมครับ
ตัวอย่างที่เกิดขึ้นในรายการที่พี่เลี้ยงได้ทำไปก็คือการดึงเข้ามาปรับความเข้าใจแทนที่จะปล่อยให้เหตุการณ์ผ่านไปแล้วกลายเป็นความบาดหมางกันอาจจะมีการแกล้งกันภายหลังโดยที่เราเองไม่เห็นเนี่ยเมื่อเห็นอยู่แล้วเนี่ยดึงเข้ามาเสียปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันเสียมีโอกาสให้อีกฝ่ายหนึ่งในการที่จะบอกเหตุผลให้ฟังสักนิดนึง ช่วงจังหวะตรงนี้เนี่ยใช้เวลาในการที่จะแสดงออกให้ชัดเจนได้เลยฮะไม่ว่าจะขอบคุณไม่ว่าจะขอโทษเด็กจะซึมซับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยได้ดีมากๆเลยทีเดียวครับ
เราชาวนาอยู่กับควายพอเสร็จการไถเราขี่หลังควายเข้าบ้าน พออาบน้ำควายสำราญเราสู่การงานเบิกบานแสนเพลิดเพลินใจ
ถ้าจะมองกันที่รูปลักษณ์ภายนอกแล้วนะคะ เจ้าควายนี้ก็อาจจะดูไม่น่ารักน่าเอ็นดูเหมือนกับสัตว์เลี้ยงชนิดอื่นๆนะคะ แต่ถ้ามองไปถึงประโยชน์แล้วนะคะ จะเห็นว่าควายนั้นนะคะ ทั้งซื่อสัตย์ขยันอดทน มีประโยชน์อย่างมหาศาลสำหรับชาวนาเลยนะคะ และสำหรับสมาชิกครอบครัวพลเมืองเด็กนะคะ ที่ได้รับรางวัลเป็นเสื้อยืดสุดเท่จากทางรายการมีดังนี้ค่ะ ขอแสดงความยินดีและขอต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวพลเมืองเด็กนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้สมัครนะคะ ก็เขียนจดหมายมาได้ตอนนี้เรายังไม่ปิดรับสมัครนะคะ เพียงแค่เขียนจดหมายมาบอกเล่าว่าชอบรายการพลเมืองเด็กตอนไหน ชอบเพราะอะไรและรายการให้ประโยชน์อะไรบ้าง ส่งมาตามที่อยู่ที่ปรากฏตรงหน้าจอนะคะ เรามีเสื้อยืดสุดเท่และสิทธิพิเศษมากมายรออยู่ค่ะ และวันนี้ทีมงานพลเมืองเด็กก็ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ วันนี้สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพี่จะให้พวกเราเนี่ยช่วยลุงแหลมทำหุ่นไล่กา แขนอยู่ไหน
แขนก่อน
แขนมา
ได้แล้วครับกลัวหุ่นไล่กาหิวครับ ได้หิวแล้วมันจะได้จกข้าวเหนียว
อ่า